MPLUSFX HOT NEWS รวมข่าวกล่องแดงประจำสัปดาห์ปี 2023 รายการข่าวที่รวมข่าวสำคัญให้คุณแบบรวดเร็ว 30 ตุลาคม All Day สกุลเงิน EUR เยอรมัน Prelim CPI Month over Month ตัวเลขก่อนหน้า 0.3% เวลา 15 นาฬิกาสกุลเงิน EUR Spanish Flash CPI Year over Year ตัวเลขก่อนหน้า 3.5% 31 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกาสกุลเงิน JPY Bank of Japan Outlook Report รายงานแนวโน้มรายไตรมาสของธนาคารญี่ปุ่น เวลา 10 นาฬิกาสกุลเงิน JPY Monetary Policy Statement รายงานนโยบายเงินให้ข้อมูลรายละเอียดแก่นักลงทุนเกี่ยวกับสภาวะทางเศรษฐกิจ เวลา 14 นาฬิกาสกุลเงิน JPY Bank of Japan Press Conference รายงานนโยบายการเงินธนาคารกลางแห่งญี่ปุ่น เวลา 19:30 น.สกุลเงิน CAD GDP Month over Month ตัวเลขก่อนหน้า 0.0% เวลา 19:30 น.สกุลเงิน USD Employment Cost Index Quarter over Quarter ตัวเลขก่อนหน้า 1.0% เวลา 21 นาฬิกาสกุลเงิน USD CB Consumer Confidence ตัวเลขก่อนหน้า 103 1 พฤศจิกายน Bank Holiday ประกาศวันหยุดธนาคารฝรั่งเศส อิตาลี สกุลเงิน EUR ส่งผลให้ราคาสปอตสกุลเงินดังกล่าวมีวอลุ่มที่เบาบาง เวลา 4:45 น.สกุลเงิน NZD Employment Change Quarter over Quarter ตัวเลขก่อนหน้า 1.0% เวลา 4:45 น.สกุลเงิน NZD Unemployment Rate ตัวเลขก่อนหน้า 3.6% เวลา 19:15 น.สกุลเงิน USD App Non-Farm Employment Change ตัวเลขก่อนหน้า 89,000 เวลา 21 นาฬิกาสกุลเงิน USD ISM Manufacturing PMI ตัวเลขก่อนหน้า 49 เวลา 21 นาฬิกาสกุลเงิน USD JOLTS Job Opening ตัวเลขก่อนหน้า 9.6 ล้าน 2 พฤศจิกายน เวลา 1 นาฬิกาสกุลเงิน USD Federal Fund Rate ตัวเลขก่อนหน้า 5.50% เวลา 1 นาฬิกาสกุลเงิน USD FOMC Statement รายงานการแถลงของคณะกรรมการนโยบายการเงินแห่งธนาคารกลางสหรัฐ เวลา 1:30 น.สกุลเงิน USD FOMC Press Conference อภิปรายการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงิน เวลา 2:30 น.สกุลเงิน CHF CPI Month over Month ตัวเลขก่อนหน้า ลบ 0.1% เวลา 19 นาฬิกาสกุลเงิน GBP Bank of England Monetary Policy Report รายงานนโยบายการเงินธนาคารกลางแห่งอังกฤษ เวลา 19 นาฬิกาสกุลเงิน GBP Monetary Policy Summary การประกาศอัตราดอกเบี้ยของอังกฤษ เวลา 19 นาฬิกาสกุลเงิน GBP MPC Official Bank Rate Vote ผลการโหวตเพื่อกำหนดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารอังกฤษ เวลา 19 นาฬิกาสกุลเงิน GBP Official Bank Rate ตัวเลขก่อนหน้า 5.25% เวลา 19:30 น.สกุลเงิน USD Unemployment Claim ตัวเลขก่อนหน้า 208,000 3 พฤศจิกายน Bank Holiday ประกาศวันหยุดธนาคารญี่ปุ่นสกุลเงิน JPY ส่งผลให้ราคาสปอตสกุลเงินดังกล่าวมีวอลุ่มที่เบาบาง เวลา 19:30 น.สกุลเงิน CAD Employment Change ตัวเลขก่อนหน้า 63,800 เวลา 19:30 น.สกุลเงิน CAD Unemployment Rate ตัวเลขก่อนหน้า 5.5% เวลา 19:30 น.สกุลเงิน USD Average Hourly Earning Month over Month ตัวเลขก่อนหน้า 0.2% เวลา 19:30 น.สกุลเงิน USD Non-Farm Employment Change ตัวเลขก่อนหน้า 336,000 เวลา 19:30 น.สกุลเงิน USD Unemployment Rate ตัวเลขก่อนหน้า 3.8% เวลา 21 นาฬิกาสกุลเงิน USD ISM Service PMI ตัวเลขก่อนหน้า 53.6 เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปข่าวที่มีคุณภาพต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจ MPLUSFX.